ดูดวงชาวราศีกันย์ อีกามันใจดำ ตามไม่เลิก จะรวยมันไม่ให้ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงแบบนี้ครับผมท่านต้องอดทนนิดนึงนะ ครับอีกาก็เปรียบเสมือนคนใจดำเกี่ยวกับไปยุ่งคนที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับก็ได้ นะครับมันตามไม่เลิกมันกลั่นแกล้งไม่เลิกบอกได้เลยชาวราศีกันย์จัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่ง มีดดาบปักลงมานอนลงไม่หลับแล้วทีเนี้ย ปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น กับทุกสิ่งทุกอย่างการที่ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเทมเรนกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ปิดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เห็น ตกตำแหน่งนะครับไฮเปอร์เพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตานะครับผมดวงชะตาของท่านเป็นนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น มุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ตกตำแหน่งจะลื่นเริงสังสรรค์ปัญหาต่างๆมีเอาไว้เพื่อปะทะให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาของท่านได้จับมือ รับได้มองการไกลได้ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาได้จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน อภิมหาเศรษฐี ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งไฮพิเทศ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวากามงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในหัวมีแต่เมฆบอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น ใครเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านจะสู้ครับสู้ขาดใจ สู้ใจหายสู้เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคนะครับสุขสมสมหวังดังใจหมาย อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเมื่อถึงเวลาแล้วข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะครับผมใครเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะครับปัญหาต่างๆมีเอาไว้เพื่อปะทะให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาเตรียมตัวส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ นะพระราชาส่งมอบถ้วยทองให้สังเกตในดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะครับด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดามีการเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงแปรเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะครับผมท่านจะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันได้ถึงเวลาข่าวบุญกุศลก็ต้องนับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่ตามมาตามติด หนุนนำโชคชะตานับการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว นะครับผมชาวราศีกันย์เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญระแวดระวังให้ดีครับรับฟังดูดวงต่อกับหมอภพ
ดวงชะตาของราศีกันย์ประจำแต่ละวันเกิดประจำเดือนนี้ วันอาทิตย์ ด้านการงาน ชาวราศีกันย์ที่เกิดวันอาทิตย์จะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างโดดเด่น คุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และทักษะของคุณอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นได้ ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ จากงานเสริมหรือโบนัสแต่ควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยควรวางแผนการเงินระยะยาว และเริ่มออมเงินเพื่ออนาคต ด้านการเรียน ผู้ที่กำลังศึกษาจะมีความมุ่งมั่น และตั้งใจเรียนเป็นพิเศษ ส่งผลให้ผลการเรียนดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมีโอกาสได้รับคำชมเชยจากอาจารย์ ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวยอดขายจะอยู่ในเกณฑ์ดี โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับความงามและสุขภาพ เลขนำโชค หนึ่ง เจ็ด เก้า เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะการเดินทางทางน้ำ ควรตรวจสอบความพร้อมของยานพาหนะก่อนออกเดินทางทุกครั้ง วันจันทร์ ด้านการงาน ชาวราศีกันย์ที่เกิดวันจันทร์จะมีความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบดีเป็นพิเศษ ในเดือนนี้คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการแสดงความคิดเห็นที่อาจกระทบกับผู้อื่น ควรใช้วิจารณญาณในการพูดและการแสดงออก ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ควรมีการวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ด้านการเรียน ผู้ที่กำลังศึกษาจะมีความสนใจในวิชาที่เกี่ยวกับศิลปะและการสื่อสารเป็นพิเศษ ควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาทักษะด้านนี้เพิ่มเติม ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวยอดขายอาจมีความผันผวนบ้าง ควรมีการปรับกลยุทธ์ ทางการตลาดเพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่ เลขนำโชค สอง ห้า แปด เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้จะราบรื่น โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อพักผ่อน หรือท่องเที่ยวจะได้รับประสบการณ์ที่ดีและมีความสุข วันอังคาร ด้านการงาน ชาวราศีกันย์ที่เกิดวันอังคารจะมีพลังและความกระตือรือร้น ในการทำงานสูงคุณจะสามารถจัดการงานที่ค้างค้างได้อย่างมีประสิทธิภาพมีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือเพิ่มความรับผิดชอบในหน้าที่การงานอย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ควรใช้ความอดทนและการประนีประนอมในการแก้ไขปัญหา ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติม จากการลงทุนหรือการทำงานพิเศษ ควรใช้โอกาสนี้ในการวางแผนการเงินระยะยาว และการลงทุนที่มั่นคง ด้านการเรียน ผู้ที่กำลังศึกษาจะมีความมุ่งมั่น และความอดทนสูงสามารถทำความเข้าใจเนื้อหาที่ยากได้ดีควรใช้โอกาสนี้ในการทบทวนบทเรียนและเตรียมตัวสอบ ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวยอดขายจะอยู่ในเกณฑ์ดีมาก โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรม เลขนำโชค สาม หก เก้า เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้ ควรระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนน ควรขับขี่ด้วยความระมัดระวังและปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด วันพุธ ด้านการงาน ชาวราศีกันย์ที่เกิดวันพุธจะมีความคล่องแคล่วในการสื่อสาร และการประสานงาน คุณจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและลูกค้ามีโอกาสได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ทักษะการสื่อสารสูงอย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการให้สัญญาที่อาจไม่สามารถทำได้จริง ควรรักษาคำพูดและความน่าเชื่อถือ ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางอาจมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับการศึกษาหรือการพัฒนาตนเองควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและหาช่องทางเพิ่มรายได้ ด้านการเรียน ผู้ที่กำลังศึกษาจะมีความโดดเด่นในวิชาที่เกี่ยวกับภาษา และการสื่อสาร ควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาทักษะด้านนี้เพิ่มเติม เช่นการเรียนภาษาต่างประเทศ หรือการฝึกพูดในที่สาธารณะ ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวยอดขายจะอยู่ในเกณฑ์ดี โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับการสื่อสารและการให้บริการ เลขนำโชค สี่ เจ็ด แปด เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้จะราบรื่น โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ หรือการศึกษาจะได้รับผลลัพธ์ที่น่าพอใจ วันพฤหัสบดี ด้านการงาน ชาวราศีกันที่เกิดวันพฤหัสบดีจะมีโชคดีในเรื่องของการงานมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือผู้มีอำนาจอาจได้รับโอกาสในการเรียนรู้หรือฝึกอบรมเพิ่มเติม ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอาชีพ ในระยะยาวอย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการวางตัวให้เหมาะสมหลีกเลี่ยงการแสดงออกที่อาจทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าคุณเย่อหยิ่ง ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมาก มีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติมจากแหล่งที่ไม่คาดคิดอาจเป็นการได้รับมรดกหรือของขวัญที่มีมูลค่าควรใช้โอกาสนี้ในการวางแผนการลงทุนระยะยาว ด้านการเรียน ผู้ที่กำลังศึกษาจะมีความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนได้อย่างลึกซึ้งมีโอกาสได้รับทุนการศึกษาหรือโอกาสในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวยอดขายจะอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับการศึกษาการท่องเที่ยวหรือการนำเข้าส่งออก เลขนำโชค สาม ห้า เก้า เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสและประสบการณ์ใหม่ๆ โดยเฉพาะการเดินทางไปต่างประเทศ หรือการเดินทางเพื่อแสวงหาความรู้ วันศุกร์ ลักษณะทั่วไป วันศุกร์นี้ชาวราศีกันจะรู้สึกมีพลังและแรงบันดาลใจมาก เป็นพิเศษ คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ และมีไอเดียใหม่ๆ เข้ามามากมาย เป็นวันที่เหมาะกับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือวางแผนสำหรับอนาคต ด้านการงาน การงานจะราบรื่นและมีความก้าวหน้าคุณอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโปรเจกต์ใหม่ ที่ท้าทาย เป็นโอกาสดีในการแสดงความสามารถและสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ควรใช้ความละเอียดรอบคอบ และความคิดสร้างสรรค์ของคุณให้เต็มที่ ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีอาจมีรายได้พิเศษ หรือโบนัสเข้ามาแต่ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายอย่าใจร้อนตัดสินใจลงทุนในสิ่งที่ไม่แน่ใจควรวางแผนการเงินระยะยาว และเก็บออมไว้บ้าง ด้านการเรียน การเรียนจะมีความก้าวหน้าคุณจะเข้าใจบทเรียนได้ง่ายขึ้น และมีความคิดวิเคราะห์ที่แหลมคมเหมาะกับการทำงานวิจัยหรือโครงงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ควรใช้โอกาสนี้ในการทบทวนบทเรียนและเตรียมตัวสอบ ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจวันนี้ยอดขายจะดีขึ้นกว่าปกติอาจมีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาหรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ ควรใส่ใจในการบริการและรักษาคุณภาพของสินค้าเพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า เลขนำโชค เลขนำโชคประจำวันศุกร์ สาม เจ็ด สิบห้า ยี่สิบสี่ เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในวันนี้จะราบรื่นแต่อาจมีการเปลี่ยนแปลงแผนกระทันหัน ควรเตรียมตัวให้พร้อมและตรวจสอบข้อมูลการเดินทางก่อนออกเดินทางระหว่างทางอาจพบเจอโอกาสหรือประสบการณ์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจ วันเสาร์ ลักษณะทั่วไป วันเสาร์นี้ชาวราศีกันจะรู้สึกต้องการพักผ่อน และใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น เป็นวันที่เหมาะกับการทบทวนตัวเอง และวางแผนชีวิตคุณอาจรู้สึกอ่อนไหวทางอารมณ์มากกว่าปกติควรหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ก่อให้เกิดความเครียด ด้านการงาน การงานอาจมีอุปสรรคบ้าง อาจเกิดความล่าช้าหรือการสื่อสารที่ผิดพลาด ควรใจเย็น และระมัดระวังในการทำงานมากขึ้น ใช้เวลานี้ในการทบทวนและปรับปรุงงานที่ค้างอยู่ให้เรียบร้อย ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางไม่ควรใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือตัดสินใจลงทุนใดๆในวันนี้ควรทบทวนรายรับรายจ่ายและวางแผนการเงินใหม่ อาจพบช่องทางในการประหยัดหรือเพิ่มรายได้ ด้านการเรียน การเรียนอาจต้องใช้ความพยายามมากขึ้น คุณอาจรู้สึกไม่มีสมาธิหรือเข้าใจบทเรียนยากกว่าปกติควรใช้เวลานี้ในการทบทวนบทเรียนเก่า และฝึกทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมการศึกษาในกลุ่มเล็กๆอาจช่วยให้เข้าใจบทเรียนได้ดีขึ้น ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายอาจชะลอตัวลงเล็กน้อย ควรใช้เวลานี้ในการปรับปรุงกลยุทธ์ ทางการตลาดและวางแผนธุรกิจ ระยะยาวอาจพิจารณาจัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อกระตุ้นยอดขาย เลขนำโชค เลขนำโชคประจำวันเสาร์ สอง หก สิบแปด ยี่สิบเจ็ด เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในวันนี้อาจมีอุปสรรคบ้าง ควรระมัดระวังและตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนออกเดินทางหากเป็นไปได้ควรเลื่อนการเดินทางที่ไม่จำเป็นออกไป ถ้าต้องเดินทางควรออกเดินทางแต่เช้า และเผื่อเวลาให้มากขึ้น คนเกิดวันอาทิตย์ ด้านความรักคนมีคู่เดือนนี้คุณและคู่ของคุณจะมีความเข้าใจกันมากขึ้น การสื่อสารเป็นไปอย่างราบรื่นทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งเล็กน้อย ด้านความรักคนโสดโอกาสพบเจอคนถูกใจมีสูง โดยเฉพาะในสถานที่ทำงาน หรือการประชุมทางธุรกิจความมั่นใจในตัวเองจะดึงดูด ให้มีผู้สนใจเข้ามาทำความรู้จัก คนเกิดวันจันทร์ ด้านความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์ อาจมีความตึงเครียดบ้าง เนื่องจากภาระงานที่เพิ่มขึ้น ทำให้มีเวลาให้กันน้อยลงควรพยายามหาเวลาว่างทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ ด้านความรักคนโสด เดือนนี้อาจรู้สึกเหงา และต้องการคนพิเศษเข้ามาในชีวิตแต่ไม่ควรรีบร้อน จนเกินไปให้เวลากับตัวเองในการทำความเข้าใจความต้องการที่แท้จริงก่อน คนเกิดวันอังคาร ด้านความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์จะเข้มแข็งขึ้นผ่านการเผชิญอุปสรรคร่วมกันการสนับสนุน ซึ่งกันและกัน จะช่วยให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี ด้านความรักคนโสดโอกาสในการพบรักใหม่มีสูงแต่ควรระมัดระวังในการเลือกคบหาอย่าด่วน ตัดสินใจจากภาพลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว คนเกิดวันพุธ ด้านความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์จะราบรื่นและมั่นคงแต่อาจรู้สึกจำเจบ้างควรหากิจกรรมใหม่ๆทำร่วมกันเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นให้กับชีวิตคู่ ด้านความรักคนโสดเดือนนี้จะมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆมากมายแต่อาจยังไม่พบคนที่ถูกใจจริงๆให้เปิดใจและสนุกกับการทำความรู้จักผู้คน คนเกิดวันพฤหัสบดี ด้านความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นมีการวางแผนอนาคตร่วมกันอาจมีโอกาสได้เดินทางพักผ่อนด้วยกัน ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความผูกพัน ด้านความรักคนโสดโอกาสพบรักใหม่มีสูง โดยเฉพาะจากการแนะนำของเพื่อนหรือคนรู้จักควรเปิดใจให้กว้าง และไม่ยึดติดกับภาพความรักในอุดมคติมากเกินไป คนเกิดวันศุกร์ ด้านความรักคนมีคู่อาจมีความขัดแย้งเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือการใช้เวลาร่วมกันการพูดคุยอย่างเปิดใจและหาทางออกร่วมกันจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ด้านความรักคนโสดเดือนนี้จะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากเป็นพิเศษ มีโอกาสได้พบคนถูกใจในงานสังคม หรือกิจกรรมกลุ่มควรแสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมา คนเกิดวันเสาร์ ด้านความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์จะมั่นคง และลึกซึ้งขึ้นมีการเข้าใจกันและกันมากขึ้น อาจมีการตัดสินใจสำคัญเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน ด้านความรักคนโสด โอกาสพบคนพิเศษมีไม่มากนัก แต่หากเกิดขึ้นจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพและยั่งยืน ควรใช้เวลานี้ในการพัฒนาตนเอง และทำความเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง